ที่สนามกีฬาโรงไฟฟ้าพระนครใต้ ตำบลบางโปง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายเชิดศักดิ์ชูศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เปิดการแข่งขันกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสัมพันธ์ ต้านภัยยาเสพติดในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บางโปงเกม โดยมีคณะกองเชียร์และนักกีฬาตัวแทนจากองค์การบริหารส่วนตำบลในเขตอำเภอเมืองสมุทรปราการประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลแพรกษา องค์การบริหารส่วนตำบลแพรกษาใหม่ องค์การบริหารส่วนตำบลบางด้วน และองค์การบริหารส่วนตำบลบางโปง จำนวนกว่า สี่ร้อย คนเข้าร่วมการแข่งขัน โดยแบ่งการแข่งขันเป็นประเภทกีฬาอาทิ ฟุตบอลชาย เจ็ด คน วอลเลย์บอล และเซปักตะกร้อ นอกจากนี้ยังจัดการแข่งขันกีฬาประเภทพื้นบ้าน อาทิ มวยตับจาก วิ่งกระสอบ และชักเขย่อ นายสุบินสุขศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางโปงกล่าวว่า การจัดการแข่งขันกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสัมพันธ์ ต้านยาเสพติด ในเขตอำเภอเมือง จัดขึ้นเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานองค์กรบริหารส่วนตำบล ในเขตอำเภอเมืองสมุทรปราการ การส่งเสริมให้ผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิก ข้าราชการ ลูกจ้างและพนักงานประจำ ได้ออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬา เพื่อนำไปสู่การมีสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์ ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด นอกจากนี้การจัดการแข่งขันยังเป็นการพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาให้ได้รู้จักการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย อันจะช่วยเสริมสร้างวินัยให้เกิดขึ้นในตนเองและองค์กร สำนักข่าว พี เอ็น News รายงาน สนับสนุนข่าวโดย